สวัสดีค่ะ นี่คือจางเจียเจี้ยนนะคะ อันนี้คือ ประตูสวรรค์ค่ะ นี่คือบันไดที่จะขึ้นประตู สู่ประตูสวรรค์ เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ขึ้นลำบากเหมือนเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้นะคะ ก็คือ ขึ้นลิฟต์ค่ะ ขึ้นลิฟต์ 20 ชั้นค่ะ ดูค่ะ ความสวยของเขา ความสวยของเขาไม่เคยปราณีใครเลยนะคะ ดูนะคะ ดูนู่นมุม ดูมุมนะคะ ดูไป ดูไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ขอ 5 นาทีนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง พี่สิริด้วยนะคะ มาดามออสซี่ ชาแนลนะคะ วันนี้มาเที่ยวเมืองจีนค่ะ แล้วก็มาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย จางเจียเจี้ยนค่ะ มันก็ค่อนข้างจะสวยเนาะ ค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ พี่สิริขออัด 5 นาทีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ เมืองจางเจียเจี้ยนนี่อยู่รัฐ อะไรนะ อยู่มณฑลอยู่หนานนะคะ นี่ค่ะ ความสวยก็ไม่เคยปราณีใครเลยนะคะ ยังสวยเหมือนเดิม ดูค่ะดู วันนี้ฟ้าเปิด มา3 วันละ ฟ้าปิดตลอด วันนี้วันที่4โอเคเลยค่ะ แล้วก็อีกวันหนึ่งวันที่5วันนี้วันที่4พรุ่งนี้วันที่5ใช่ค่ะ ดูค่ะดู จางเจียเจี้ยน หน้าต่างสวรรค์นะคะ มารับโชคนะคะ มารับโชคค่ะ อันซีนเลยนะคะ อันซีนของประเทศจีน โอ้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 มีน้ำตกด้วย ซ้ายมือเป็นน้ำตก แต่ว่าเป็นน้ำตกของเจ้าของเขา คนที่เข้ามาประมูลนะคะ ที่นี้เป็นที่ของรัฐบาล แต่ว่า คนประมูล คนที่มาทำธุรกิจสองคนแรกก็คือ เจ๊งไปละ แต่คนที่สามนี้เขาเอาฮวงจุ้ยมาจาก ประเทศฮ่องกงนะคะ แล้วก็มาทำแล้วก็เขารวยมาก ค่ะ รวยมากค่ะ ดูเมื่อกี้นี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ พี่สิริอยู่นี่นะคะ อยู่ ตรงที่มันเห็นเนี่ยค่ะ เดินไปถ่าย เดี๋ยวจะไม่อีกคลิปหนึ่งจะให้ดูนะคะ คลิปนี้ขอใกล้ๆเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สวยงามนะคะ เป็นภาพที่ประทับใจ ไหนๆก็ได้มาแล้ว โอ้โห วันนี้อากาศเปิดมาก มารับพลังประตูสวรรค์นะคะ เดี๋ยวเราจะลง กระเช้า นั่งรับน้ำหนักได้ 30 กว่าคน นี่เราต้องลงไปอีกนะคะนุ่น เราต้องลงไปอีก ลงไปโน่นค่ะ โน่นเลย ไปเราไปดูตรงโน้นกัน โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่สิริคลิปนี้พี่สิริขอจบตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่สิริต่อคลิป2นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ